สวัสดีค่ะ ทุกท่านทางช่องของเรา คลิปนี้จะทำเกี่ยวกับเรื่องราวขององค์พระศรีคเนศ เกี่ยวกับคติความเชื่อในประเทศไทย จากหลักฐานทางศาสนาพราหมณ์ องค์พระศรีคเนศได้เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ราวศตวรรษที่ สิบสอง และได้รับอิทธิพลจากทางเขมร ทางเขมรได้รับอิทธิพลจากอินเดียในราวศตวรรษที่ หก ถึงที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัย กษัตริย์พระราชวงศ์พระร่วงได้ใช้ศาสนาพราหมณ์ในการปกครองแผ่นดินและได้ใช้ศาสนาพราหมณ์ประกอบพิธีกรรม และพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ได้มีการสืบเนื่องพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์จนถึงปัจจุบัน ในสมัยสุโขทัยกรมพระยาปาวเรศวริยาลงกรณ์ได้ทรงสั่งช่างให้หล่อรูปองค์พระศรีคเนศไว้ที่เกษตรพิมานหอเทวาลัยณตำบลป่ามะม่วง จากหลักฐานในสมัยอยุธยา อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์สืบเนื่องจากสมัยสุโขทัย ตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททอง พศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม และในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จากพงศาวดารองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านทรงเลื่อมใสในศาสนาพราหมณ์ ท่านใช้พิธีกรรมต่างๆ ตามศาสนาพราหมณ์ ตามพระเวท เช่น ตรียัมปวาย คือการโล้ชิงช้า และองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านได้โปรดเกล้าให้หล่อรูปพระพิฆเนศวร ในฐานะบรมครูช้าง จากหลักฐานในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้า การบูชาองค์พระศรีคเนศเริ่มชัดเจนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า จากหลักฐานในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงโปรดเกล้าให้จัดพิธีพราหมณ์ตรียัมปวาย และทรงใช้องค์พระศรีคเนศเป็นเทวรูปสำคัญในการประกอบพิธีพระราชพิธีต่างๆ ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นการส่วนพระองค์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระองค์ท่านได้รื้อฟื้นพระราชพิธีพราหมณ์กลับขึ้นมา และได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเทวาลัยพระคเนศขึ้นเป็นครั้งแรกที่สนามหญ้าพระที่นั่งสนามจันทร์สำหรับการบวงสรวงบูชา และเพื่อความเป็นสิริมงคล พระองค์ได้ทรงเจิมรูปพระคเนศประดิษฐานณหอแก้วในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบเอ็ด และพระองค์ได้ทรงกำหนดดวงตราของเครื่องหมายวรรณคดีสโมสรพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นตราจากขึ้นเป็นรูปพระคเนศประทับนั่งสีพระกร ทรงถือวัชระงาบ่วงบาศและครอบน้ำมนต์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พ่อรห้า ได้มีชาวฮินดู ได้ทรงร้องขอพระองค์ ให้สร้างเทวาลัยสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวฮินดู พระองค์จึงได้ทรงจัดสร้างขึ้นที่บริเวณหัวลำโพง สมัยก่อนยังเป็นศาลไม้ธรรมดาธรรมดา แต่ต่อมาศาลไม้นั้นได้เริ่มทรุดโทรมลง และพระองค์ได้ให้ทรงจัดสร้างขึ้นที่บริเวณวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลม จนทุกวันนี้ และพระองค์ได้ส่งให้สร้างดวงตราประจำกรมศิลปากรในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นรูปพระคเนศประทับบนลวดลายกนกประทับนั่งสีพระกร ในรูปวงกลมรายล้อมด้วยดวงแก้วเจ็ดดวง และได้ทรงสร้างตราราชการแห่งกรมศิลปากร ดวงตราพระคเนศจึงเป็นตราสัญลักษณ์กรมศิลปากรจนถึงทุกวันนี้ องค์พระศรีคเนศเป็นเทวะองค์เดียวที่มีหลักฐานการบูชายาวนานถึง ห้าพัน ปี แต่ละประเทศจะมีรูปลักษณ์แตกต่างกันออกไป และการบูชาความศรัทธาขึ้นอยู่ของประเทศนั้นๆ ส่วนในประเทศไทยจากการศึกษาคติความเชื่อเกี่ยวกับพระพิฆเนศวรหรือองค์พระศรีคเนศที่พบในประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เริ่มมาจากแนวความคิดที่ว่า พระพิฆเนศเป็นมหาเทพแห่งศิลปะ ปัญญาและความรู้ มหาเทพแห่งการขจัดปัดเป่าอุปสรรคนานา และป้องกันปัญหาต่างๆ หรืออีกในหนึ่งคือ มหาเทพแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั่นเองและจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระพิฆเนศ พระคเนศวร หรือองค์พระศรีคเนศ ได้รับความนิยมบูชาเป็นอย่างสูง การจัดตั้งบูชาหรือบวงสรวงแบบไทยก็เป็นลักษณะเฉพาะถิ่น ซึ่งพระศรีคเนศ พระคเนศ พระพิฆเนศวร หรือแต่ละพระนาม ที่แต่ละที่แต่ละท้องถิ่นเรียกขาน แต่ละชาติในเอเชียหรือในประเทศอินเดีย แต่ละภาคก็ย่อมแตกต่างกัน ของไทยเรามีการบวงสรวงสักการะโดยใช้พราหมณ์หรือผู้เชิญพิธีเอง การจัดตั้งของเซ่นไหว้ก็แตกต่างกันไป จากคติความเชื่อที่ผู้เล่าได้ศรัทธาองค์พระศรีคเณศ พระศรีคเณศมีพระปัญญาอันโดดเด่น พระศรีคเณศจะเป็นเทพ ที่จะไม่นิยมล้างผลาญศัตรูให้ตายเหมือนเทพองค์อื่นๆ แต่ท่านจะมักใช้ปัญญาของท่าน ให้ศัตรูกลับใจกลับมาเป็นคนดี หรือให้ศัตรูนั้นยอมสวามิภักดิ์ท่าน ท่านจะใช้ปัญญาให้ศัตรูละโลภโกรธหลง กามเกียจค้านหรือโอหัง ท่านจะให้ศัตรูยึดถือคุณงามความดี สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ ถ้ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้อำนาจบุญบารมีขององค์พระศรีคเณศ ประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง โอ